เติบโตมีความรู้และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม นอกจากพ่อแม่แล้วครูก็ยังถือเป็นแม่พิมพ์ที่สำคัญนะครับ เนื่องในวันครูแห่งชาติที่จะถึงนี้ คุณธนัญญาพิพิธวณิชการจะพาเราไปทำความรู้จักคุณครูอุทัยวรรณมูลพรหมสอน ครูจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่น เปลี่ยนชุมชนการเคหะดินแดงที่เต็มไปด้วยปัญหายาเสพติดในหมู่เยาวชน ให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พร้อมกับปลูกฝังคุณธรรมเพื่อให้เด็กๆ เติบโตอย่างมีคุณภาพต่อไป ติดตามได้จากรายงานครับ
นี่เป็นบ้านหลังที่สองที่เด็กๆในแฟลตดินแดงจะมารวมตัวกันทุกวันหลังเลิกเรียนและวันหยุดสุดสัปดาห์เพื่อเรียนนาฏศิลป์กับครูอุทัยวรรณหรือนางสาวอุทัยวรรณซึ่งแท้จริงแล้วไม่ได้มีอาชีพเป็นครูแต่ด้วยความฝันตั้งแต่ครั้งเยาว์วัยที่อยากเป็นแม่พิมพ์ของชาติประกอบกับปัญหายาเสพติดระบาดในหมู่เยาวชนของแฟลตดินแดงซึ่งเป็นชุมชนที่เธออาศัยอยู่เธอจึงก่อตั้งชมรมพลเมืองเด็กดีดินแดงเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้เด็กๆในชุมชนแออัดได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ตอนแรกดิฉันที่ตั้งตรงนี้ตั้งใจว่าจะทำยังไงให้ดินแดงเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะว่าชื่อเสียงของดินแดงสมัยก่อนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเรื่องยาเสพติด เรื่องเด็กแว้น เรื่องพวกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไม่ดี เพราะว่าดินแดงเป็นชุมชนใหญ่ ก็เลยก่อตั้งเป็นชมรมขึ้นมา โดยการที่แถวๆเนี้ยจะเห็นว่ามันจะมีที่ ว่างเปล่า ก็เลยไปขออนุญาตจากการเคหะแห่งชาติ มาตั้งเป็นชมรม
นับเป็นเวลากว่า 6 ปีแล้วที่ครูอุทัยวรรณได้อุทิศชีวิตให้กับการเป็นครูซึ่งนอกจากการสอนนาฏศิลป์ให้กับเด็กๆยังเน้นสอนหลักคุณธรรมในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เด็กๆเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมโดยเฉพาะการรู้เท่าทันโทษภัยและไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด เด็กๆทุกคนจึงเรียกขานครูอุทัยวรรณของพวกเขาว่าแม่วันด้วยความเคารพรักเสมือนผู้ปกครองของตนเอง
เด็กๆเรียกดิฉันแม่มาตั้งแต่เริ่ม ที่นี่ไม่ได้เรียกครู แต่บางคนก็เรียกแม่ครู เพราะว่าเราไม่ได้สอนเฉพาะว่า เป็นอย่างนี้อย่างเดียว สอนทุกอย่างดูแลทุกอย่างแทนแม่เขาเพราะชุมชนที่นี่ผู้ปกครองส่วนมากจะ หาเช้ากินค่ำไม่มีเวลาอบรมเลี้ยงดูลูก
ไม่เพียงเท่านั้นอุดมการณ์จิตอาสาและจิตวิญญาณความเป็นครูของครูอุทัยวรรณยังมีผลผลิตที่น่าชื่นชมวันนี้นางสาวสุภัตราลูกศิษย์ของครูที่เติบโตเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยได้กลับมาช่วยสืบสานปณิธานสอนรุ่นน้องทำกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและยืนหยัดต่อต้านยาเสพติดในชุมชนด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
ตอนแรกก็รู้สึกว่า เรามาเป็นลูกศิษย์อย่างเดียวใช่ไหมคะก็จะมีแม่วันสอนแต่พอไปมาแม่วันบอกว่า เดี๋ยวอ้อมสอนน้องนะ รู้สึกภูมิใจค่ะ
ชมรมพลเมืองเด็กดีดินแดง เป็นกลุ่มเยาวชนต่อต้านยาเสพติดที่ได้รับการคัดเลือกจากเขตดินแดง ให้เป็นตัวแทนชมรม To Be Number One เขตดินแดง และมีผลงานการแสดงในโอกาสสำคัญต่างๆ มากมาย ทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาคอาเซียน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่สะท้อนว่า เพียงแค่มีคุณครูที่พร้อมจะสอนวิชา และเป็นเบ้าหลอมแห่งคุณธรรม ใต้อาคารเก่าๆ ก็ยังสามารถกลายเป็นโรงเรียนที่แสนอบอุ่น เพื่อการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทย ธนัญญาพิพิธวณิชการ ห้องข่าว NBT